ผมพริกจิ๋วลูกเชฟใหญ่ วันนี้พริกจิ๋วแอบมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรลับของแม่ แม่บอกห้ามบอกใคร แต่พริกจิ๋วจะบอกเพื่อนๆ แค่ในนี้เท่านั้นนะห้ามเอาไปบอกแม่เด็ดขาดเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ก่อนแม่เดินมา เริ่มกันเลยนะ พริกจิ๋วใส่กระเทียมลงไปก่อนหอมๆ เผ็ดๆ ใส่ไปในเครื่องปั่น 15 กลีบ 15 กลีบนะ ไม่ใช่ 15 หัว ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแม่ตี ต่อไปใส่พริกขี้หนูสีเขียวจิ๋วๆ แบบเราเลย ใส่ลงไปในเครื่องปั่น 15 เม็ด เพิ่มความหอมด้วยรากผักชี กลิ่นดีๆ เหมือนร้านอาหารเลย ใส่ลงในเครื่องปั่น 3 ราก ใส่ต้นและใบลงไปนิดหน่อยด้วยได้นะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในเครื่องปั่น 1 ช้อนโต๊ะ หรือ 27 กรัม จะได้หวานกลมกล่อมอย่าเผลอชิมก่อนล่ะ บีบมะนาวสดลงไปในเครื่องปั่น 5 ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือ 75 กรัมหอมมะนาวมากครับตอนนี้ เมื่อใส่ครบทั้ง 5 อย่างก็ให้เครื่องปั่นทำงานได้เลย ปั่นแบบหยาบๆ จับเครื่องปั่นไว้แน่นๆนะ พร้อมแล้ว ปั่นเลย นี่คือเคล็ดลับไม่ให้พริกดำและพริกดูสดนานด้วยครับ เปิดฝาเครื่องใส่น้ำปลาทิพรสลงไป 5 ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือ 75 กรัม ความเค็มในสูตรใช้น้ำปลาทิพรสใช้ยี่ห้ออื่นได้หาความเค็มใกล้เคียงกันครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องปั่นเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้มาเติมสีสันโดยใส่พริกแดงลงไปปั่นครับ ใส่ตามความชอบเลยนะครับ พริกจิ๋วแนะนำ 10 เม็ดครับ ส่วนนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะใส่พริกแดงปั่นตามไปทีหลังเพื่อสีสันสวยงามไม่หม่น เสร็จแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของพริกจิ๋วหอมแซ่บเวอร์เพื่อนๆลองทำตามดูนะ รับรองอร่อยจนต้องขออีกถ้วยเลย เผื่อเพื่อนๆดูไม่ทัน ส่วนผสมพริกจิ๋วก็ลงไว้ให้ในใต้คลิปแล้วนะครับ พริกจิ๋วไปก่อนนะ ถ้าชอบพริกจิ๋วก็อย่าลืมแอบแชร์ให้เพื่อนดูด้วยล่ะ แอบกดติดตามพริกจิ๋วด้วยนะ บ๊ายบาย